นี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ของผมปืนกระบอกนี้ของผมเป็นปืนของ Smith and Wesson ลำกล้อง สองจุดหนึ่ง นิ้วบรรจุห้านัดก็มีเพื่อนๆพรรคพวกหลายๆคนเขาชื่นชอบปืนกระบอกนี้เพราะปืนกระบอกนี้เป็นปืนที่สวยงามและกระทัดรัดน่าใช้นะครับ ก็มีข้อเสนอมาหลายคนว่าจะนำปืน ซิก พี สามหกห้า กับปืน ซิก พี สามสองศูนย์ มาขอแลกเปลี่ยนกับปืนกระบอกนี้จริงๆผมก็อยากจะแลกเปลี่ยนนะครับเพราะเป็นปืนของเก้ามม ปืนเก้ามม เป็นปืนที่น่าใช้ กระสุนมันดก นะครับการใช้งานก็โหลดกระสุนได้เร็วบรรจุกระสุนได้เร็วนะครับจริงๆผมก็อยากจะแลกนั่นแหละ แต่คิดไปคิดมาแล้วปืนลูกโม่เนี่ยเป็นปืนที่ราคาไม่ตกและเป็นปืนที่เป็นอมตะตลอดกาลจะกี่ยุคกี่สมัยปืนลูกโม่ไม่มีวันตายนะครับราคาจะไม่มีวันตายราคามันจะปรับขึ้นทุกสี่ปีปรับขึ้นเรื่อยๆและที่สำคัญเป็นปืนของ Smith and Wesson นะครับเป็นปืนยอดนิยมอยู่แล้วนะครับเบอร์หนึ่งคือสมิธ คิดไปคิดมาแล้ว ราคาปืนสมิธของผมกระบอกนี้นะครับราคามันแพงกว่านะครับ ราคาแพงกว่าและที่สำคัญเป็นของสมิธนะครับราคาปืนลูกโม่เนี่ยไม่มีวันตกนะครับราคามันจะปรับขึ้นไปเรื่อยๆแล้วการแลกเนี่ยก็เหมือนการขอใบปสามใหม่นะครับทำเรื่องแลกอาวุธปืนกัน ผมคิดไปคิดมาแล้วมันยุ่งยากกว่าการซื้อกระบอกใหม่ถ้าคน ขอเอาปืนของซิกหลายๆตัวเนี่ยมาขอแลกกับปืนลูกโม่คุณผมแนะนำว่าให้คุณเก็บเงิน ซื้อใหม่ดีกว่านะครับคุณอย่าแลกเลย สมมติว่าคุณอยากมีปืนเก้ามมผมแนะนำว่าให้คุณเก็บเงินสักแสนหรือแสนกว่านะครับไปทำเรื่อง ขอซื้อใหม่ดีกว่า นะครับเพราะการแลกอาวุธปืนเนี่ยนะครับมีแต่ขาดทุน ไหนจะค่าดำเนินการการขอใบปสามมันหลายขั้นตอนนะครับ แล้วก็นำมาแลกกันนะครับเพราะฉะนั้น ซื้อใหม่ดีกว่า นะครับ ไปขอใบปสามแล้วก็ไปซื้อใหม่นะครับการแลกอาวุธปืนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเป็นฝ่ายที่ขาดทุน นะครับปืนของสมิธเนี่ยเป็นปืนที่ราคาสูงนะครับ ราคาอยู่ที่แสนแสนกว่าตอนนี้ราคาปรับขึ้นมาแสนกว่า นะครับแล้วก็มีปืนของเก้ามมหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นของกรอกของซิกของอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่า การที่จะนำมาแลกเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับผมแนะนำว่าให้คุณทำเรื่องขอใบปสามแล้วไปซื้อดีกว่ามันจะง่ายกว่าการนำมาแลกการแลกเนี่ยนะครับมันโคตรยุ่งยาก นะครับอ่าตอนนี้คุณอย่าลืมว่าพลาสติกนะครับ กิโล ครึ่งกิโลแสนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเหล็กกิโลละแสน แต่ตอนนี้พลาสติก ครึ่งกิโลหนึ่งแสนบาทนะครับ ทุกยุคทุกทุกสมัยเนี่ยมันกลายเป็นเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างนะครับ จากเหล็กกิโลละแสนกลายเป็นพลาสติกครึ่งโลแสน นะครับ การแลกเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเป็นฝ่ายที่ขาดทุนนะครับ คนนำปืนเก้ามมไม่ว่าจะเป็นตัวโพลิเมอร์หลายๆตัวเนี่ยจะมาแลกกับปืนลูกโม่เนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ เพราะยังไงคนก็ขาดทุนนะครับ เพราะคนมีปืนลูกโม่ของสมิธปืนสมิธเป็นปืนที่มีราคาสูงอยู่แล้วนะครับมันไม่สมควรที่จะนำไปแลกนะครับ ไม่สมควรที่นำไปแลกกับปืนของซิกหรือของกล็อกนะครับผมไม่ได้พูดว่าปืนซิกกับปืนกล็อกราคามันถูกนะครับ แต่ปืนลูกโม่เป็นปืนที่ราคาไม่มีวันตก และเป็นปืนที่เป็นอมตะตลอดกาล นะครับ เป็นปืนยอดนิยมไปตลอดกาลนะครับ ตามนั้น